ชื่อเรื่องอุโมงค์ต้องสาป กลางป่าในต่างจังหวัดห่างจากชุมชนหลายกิโลเมตรมีเส้นทางรถไฟเก่าที่ยังใช้งานอยู่เส้นทางนี้ต้องลอดผ่านอุโมงค์แม่หยาอุโมงค์แคบและยาวที่คนในพื้นที่เล่าลือกันมานานนอว่ามีของเพราะมีอุบัติเหตุรถไฟเบรกกะทันหันโดยไม่มีสาเหตุคนโดยสารเจอเงาคนวิ่งตัดหน้ารถทั้งที่ไม่มีทางลงไปได้หรือบางคนเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ริมทางเดินทั้งที่ประตูรถไฟปิดสนิท ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนมีข่าวการหายตัวไปของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแนนนักศึกษาฝึกงานที่สถานีรถไฟประจำจังหวัดเธอหายตัวไปในคืนสุดท้ายของการฝึกงานพร้อมกับเจ้าหน้าที่รถไฟวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งต่อมาเขากลับมาคนเดียวอ้างว่าไม่รู้ว่าเธอหายไปไหน แต่ชาวบ้านคนหนึ่งเคยได้ยินเสียงกรีดร้องในอุโมงค์ตอนกลางคืนวันถัดมามีคนแอบเข้าไปจุดธูปในอุโมงค์แล้วได้กลิ่นเน่าโชยมาจากกำแพงอิฐด้านในหลังจากนั้นไม่กี่วันรถไฟที่วิ่งผ่านอุโมงค์มักจะเจอเหตุการณ์แปลก ฮ่าฮ่า คนขับบางคนเห็นผู้หญิงโบกมือขอความช่วยเหลือกลางรางแต่เมื่อเบรกและลงไปดูกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผู้โดยสารบางคนรู้สึกเย็นเฉียบเหมือนมีลมหายใจเป่าที่ต้นคอหันไปก็ไม่เห็นใคร มีเด็กนักเรียนถ่ายคลิปในรถไฟแล้วติดภาพผู้หญิงในชุดนักศึกษายืนอยู่ริมหน้าต่างทั้งที่ตอนนั้นไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย ทุกคืนวันพระใหญ่จะมีรถไฟขบวนสุดท้ายแล่นผ่านอุโมงค์ตอนเที่ยงคืนพอดีขบวนนี้มักจะเกิดเหตุแปลกประหลาดที่สุดมีคนเคยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ปนเสียงแหลมสูงคล้ายกรีดร้องจากใต้รางบางคนเห็นหญิงสาวในชุดนักศึกษาเลือดอาบหน้าเดินไต่ผนังอุโมงค์ตามรถไฟทั้งขบวน เจ้าหน้าที่รถไฟหลายคนลาออกไม่กล้าเข้าเวรกลางคืนอีกบางคนจุดธูปขอขมาและวางพวงมาลัยไว้หน้าปากอุโมงค์ทุกเดือนเพื่อไม่ให้เธอขึ้นมา หลอก พี่ธนาคนขับรถไฟวัยกลางคนทำงานมากว่า ยี่สิบ ปีไม่เคยเชื่อเรื่องผีเขาได้รับมอบหมายให้ขับขบวนพิเศษตอนเที่ยงคืนพ่วงตู้โดยสารเก่าสองตู้ส่งไปยังจังหวัดข้างเคียงเส้นทางต้องลอดอุโมงค์แม่หยา เขาเคยได้ยินข่าวลือมาบ้างแต่ก็หัวเราะใส่ผีมันจะมาเดินบนรางให้รถชนหรือไงวะเขาว่าแบบนั้น คืนนั้นฝนตกพรำๆหมอกลงจัดขบวนรถเคลื่อนตัวช้าๆเข้าสู่อุโมงค์ทันใดนั้น ตึ้ง เสียงเหมือนบางอย่างกระแทกหัวรถพี่ธนาเหยียบเบรกทันทีใจเต้นแรงมองออกไปแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดและสายฝนที่ไหลลงมาจากปากอุโมงค์ เขากำลังจะออกรถต่อ แสงไฟหน้ารถส่องเห็นผู้หญิงในชุดนักศึกษายืนอยู่บนรางหันหลังให้รถไฟ เฮ้ย ออกไปเดี๋ยวนี้นะเขาตะโกนผ่านลำโพงแต่หญิงสาวไม่ขยับ พี่ธนาเปิดประตูห้องควบคุมจะลงไปไล่แต่เมื่อก้าวพ้นประตูเขาชะงัก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แล้วทันใดนั้นเสียงแหลมของผู้หญิงกรีดร้องดังลั่นอุโมงค์ตามด้วยเสียงหัวเราะแผ่วๆข้างหู เขาวิ่งกลับขึ้นรถหยิบพระที่แม่ให้มาขึ้นมากำแน่นสตาร์ทเครื่องอีกครั้งรถเคลื่อนตัวต่อไปแต่แล้วกระจกหน้ากลับสะท้อนภาพหญิงสาวคนเดิมนั่งอยู่บนหลังคารถจ้องเขาด้วยดวงตาแดงก่ำและเลือดไหลอาบแก้ม เขาภาวนาให้ถึงปลายอุโมงค์โดยเร็ว แต่เมื่อพ้นอุโมงค์ทุกอย่างเงียบลงเขาคิดว่าเหตุการณ์จบแล้ว จนกระทั่งหันไปมองกระจกมองหลัง หญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่บนเบาะหลังในห้องควบคุมกับเขา ใบหน้าซีดขาวเอียงศีรษะมองเขาแล้วยิ้ม ช่วยฉันด้วย และร่างนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาปล่อยให้ธนายืนตัวแข็งกับภาพตรงหน้า หลังจากคืนนั้นพี่ธนาไม่เป็นอันนอนเสียงร้องไห้เสียงกรีดร้องและภาพใบหน้าของหญิงสาวยังตามหลอกเขาทุกคืน เขาตัดสินใจกลับไปยังอุโมงค์แม่หยาในตอนกลางวันพร้อมธูปและดอกไม้เขาจุดธูปแล้วพูดกับความมืดว่า ถ้าเธอต้องการให้ฉันช่วย บอกฉันทีว่าร่างของเธออยู่ที่ไหน ทันใดนั้นสายลมเย็นพัดวูบทั้งที่แดดร้อนจัดฝุ่นจากพื้นอุโมงค์หมุนวนขึ้นเป็นวงกลมแล้วกระแทกเข้ากับผนังอิฐด้านในตรงมุมมืด พี่ธนาเดินเข้าไปใกล้สังเกตเห็นอิฐก้อนหนึ่งหลวมกว่าที่อื่นเขาใช้อุปกรณ์แซะออกมา กลิ่นเน่าจางๆยังหลงเหลืออยู่เขาค่อยๆรื้ออิฐทีละก้อนจนเจอกับเสื้อผ้าเน่าเปื่อยบางส่วนเศษกระดูกและป้ายชื่อเก่าที่เขาเคยเห็นแวบๆบนหน้าอกหญิงสาวคนนั้น แนน พี่ธนานำเรื่องนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีการขุดค้นต่อมาเผยให้เห็นว่าเธอถูกฆ่าตายและศพถูกยัดไว้ในโพรงกำแพงเก่าที่ถูกปิดทับด้วยอิฐใหม่อย่างแนบเนียนตรงกับข่าวหญิงสาวหายตัวเมื่อสิบปีก่อน หลังจากพิธีฌาปนกิจเสร็จสิ้นวิญญาณแนนไม่ได้ปรากฏตัวอีกเลยรถไฟขบวนเที่ยงคืนแล่นผ่านอุโมงค์โดยไม่เกิดเหตุแปลกประหลาดอีกทุกอย่างกลับสู่ความสงบ แต่พี่ธนาไม่เคยลืมแววตาคู่นั้นเขายังจุดธูปให้เธอทุกวันพระใหญ่ที่ปลายอุโมงค์พร้อมคำพูดเดิมเสมอ ไปสู่สุคติเธอเราพาเธอกลับบ้านแล้ว